ครับวันนี้พญาสายเขต 5 ร่วมพัฒนากับ พญาสายทั้ง 7 เขต และประธานเขตทั้ง 7 เขตที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ เจ้าวาดก็ แกก็ภูมิใจนะวันนี้ที่พวกเรามาช่วยเพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้จะมีการตรวจวัดของคณะกรรมการ ของเขาก็ถือว่าเราโชคดีได้ร่วมทำบุญในวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านอาหารอะไรจัดการเรียบร้อยครับ ผมจะให้ไม่ให้วัดเดือดร้อนนะครับ แค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้มาดูมุมของกลุ่มคนจิตอาสาอีกมุม เป็นความเสียสละน่ารัก เสมือนติดทองหลังพระ ทำงานอยู่เบื้องหลัง การดูแลความปลอดภัยของพื้นที่ และการพัฒนาทำความสะอาดวัด และกิจกรรมงานบุญต่างๆ ที่พวกเขาได้ปฏิบัติมา เป็นเวลากว่า 15 ปี โดยการนำของประธานชมรมรักบางนรา ซึ่งให้การสนับสนุนเป็นผู้นำที่ทุ่มเทให้กับชาวพวกเรา ชมรมรักบางนรามาโดยตลอด วันนี้ขอเชิญชมกิจกรรมเล็กๆ อีกอันที่ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดประชาภิรมย์ครับ
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างภูมิใจรัก สมัครสมานล้วนมิตร
ขออนุโมทนานะครับ
จิตชื่นบาน
ทางชมรม รักบางนารานะครับที่ ได้มีกิจกรรมจิตอาสานะครับเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ จะมีคณะ ตรวจเยี่ยมวัดนะครับเขาจะมาตรวจเยี่ยมในช่วงเที่ยง ก็เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราได้มาร่วมกันนะครับทำกิจกรรมพัฒนา วัดประชาภิรมย์ในวันนี้นะครับ ทางวัดทางชุมชนนะครับ บ้าน นะครับ วัดโรงเรียน นะครับ ก็ชุมชนนะครับ เราก็ต้องอยู่ด้วยกันพร้อมกันอนุโมทนาทุกท่านนะครับ เจริญพร
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างภูมิใจรัก สมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว รักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่ไหว
ทั้งความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลาย ที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ เดชบ่จางกะตะเวที คุณพระกรุณา